สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิสาก็จะมาขอเวลานะคะ ให้ทุกคนฟังคลิปนี้สัก 3-4 นาทีนะคะ เดี๋ยวนิสาจะพูดให้ฟังค่ะ ตอนนี้ทางบริษัทนะคะกำลังรับสมัครตัวแทนจำหน่ายแบบ 299 บาทนะคะ ก็มีคำถามมาเยอะพอสมควรนะคะในเพจที่ถามเข้ามาว่ามีอะไรขายบ้าง ขายอะไร ขายยังไงนะคะ ตัวคำถามที่ 2 ที่บอกขายยังไงนะคะ วิธีการขายเดี๋ยวเรามาเรียนกันหลังจากที่ตัดสินใจว่าสมัครนะคะ แต่ตอนนี้นิสามาคลิปนี้เพื่อจะแนะนำให้ทุกคนได้เจอผลิตภัณฑ์ได้เห็นผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ เราไม่ใช่ขายตรง เราเป็นธุรกิจที่ซื้อมาขายไปนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะ ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์นะคะ ณ เดือนมกราปี 64 นะคะ ก็บริษัทปนัญชิตาดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี 2560 ค่ะ ประมาณเดือนพฤษภาค่ะ ของปี 2560 นะคะ ก็ตอนนี้ก็เกือบจะ 6 1 6 2 6 3 6 4 ก็ 4 ปีแล้วนะคะ 4 ปีนะคะ ของแบรนด์ปนัญชิตานะคะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ สินค้าทุกตัวมีอย.สินค้าทุกตัวมีความปลอดภัย สินค้าทุกตัวที่ผลิตออกมา มีผ่านแลบนะคะ ผ่านโรงงานที่มีมาตรฐานนะคะ ดังนั้นตรงจุดนี้สบายใจได้นะคะ ทุกท่านนะคะสำหรับตัวอาหารเสริมนะคะ อาหารเสริมจะผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลค่ะ ชื่อโรงงานเซนไบโอเทคนะคะ ใครที่เคยจำหน่ายอาหารเสริมแบรนด์อื่น หรือว่าเคยทำอะไรที่เกี่ยวกับวงการอาหารเสริมนะคะ จะไม่มีใครเลยค่ะที่ไม่รู้จักบริษัทนี้นะคะเซนไบโอเทคนะคะจำไว้นะคะพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวนิสาเริ่มตัวแรกนะคะ ที่จะแนะนำให้รู้จักตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นกาแฟนะคะ กาแฟสูตรดั้งเดิมของแบรนด์ปนัญชิตานะคะ ชื่อกาแฟปนัญชิตาเลยค่ะ กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่พลังงานต่ำค่ะ เป็นกาแฟลดน้ำหนักนะคะ มี 2 สูตรด้วยกันค่ะ ส่วนตัวกาแฟนิสาจะพูดไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเข้มนะคะ ตัวกาแฟสูตรเข้มตัวนี้ เป็นกาแฟที่เพิ่มพวกแปะก๊วยนะคะ เพิ่มคอลลาเจน type 2เข้ามาช่วยเรื่องไขข้อค่ะ ช่วยเรื่องบำรุงสมองด้วยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ลดน้ำหนักนะคะสำหรับสาย 3 in 1 ต้องสูตรนี้นะคะ สูตรกาแฟเข้มกาแฟดำนะคะ สูตรที่ทานน้ำตาลน้อยๆ ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าทั้ง2สูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ เพียงแต่สูตรไหนที่เข้มกว่ากันสูตรนี้เข้มกว่านะคะ สูตรนี้พลังงานต่ำแล้วก็ลดน้ำหนักทั้ง2สูตรลดน้ำหนัก เป็นครีมเทียมจากพืชนะคะกินเจทานได้แล้วก็มีฮาลาลนะคะ อิสลามทานได้ผ่านไป2ตัวนะคะ มีทั้งหมด 13 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวถัดมาคือโกโก้ค่ะ โกโก้ตัวนี้พลังงานแค่ 50 กิโลแคลนะคะ โกโก้ตัวนี้เป็นโกโก้ฝรั่งเศสค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ ตัวที่ 4 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ดังมากนะคะ เป็นสูตรที่พัฒนาแล้ว เป็น Pearl Fiber Plus ค่ะ ช่วยให้ร่างกายปรับสมดุลในลำไส้นะคะ ตัวนี้ช่วยชะล้างของเสียออกจากลำไส้ในร่างกายเรานะคะ ช่วยทำความสะอาดต้องเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวดีท็อกตัวนี้ค่ะ ใครที่สายทานเนื้อทานอะไรเก่งนะคะ คือกลุ่มเป้าหมายของเราถูกไหมคะไป
ถัดมาก็คือตัวฮุนดี้
นะคะ ตัวนี้เราเรียกกันว่า Hundi S ค่ะ ตัว Hundi S เนี่ยค่ะ เป็นตัวช่วยในการช่วย ขจัดพวก ไขมันส่วนเกินนะคะ แล้วก็ช่วยบล็อกแป้งนะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เป็นพวกพริกไทย ชาเขียว พริกแกงหรือพริกแดงนะคะ แล้วก็ชาสีม่วงค่ะ ชาสีม่วงเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินนะคะ ชาสีม่วงช่วยเรื่องระบบย่อย แล้วก็การดูดซึมนะคะ การดูดซึมไขมันจะ ช่วยบล็อกได้ดีมากๆ แล้วก็มี L-Carnitine นะคะ ตัวนี้สำหรับผู้ใหญ่นะคะ เด็กทานไม่ได้นะคะ ตัวถัดมา ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้นะคะ ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ เป็นตัวที่ 6 แล้วนะคะ คือฮุนดี้โปรตีนค่ะ ตัวฮุนดี้โปรตีนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ทดแทนมื้ออาหารนะคะ ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มของ คนที่ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายตอนเย็น แล้วใช้พลังงานนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ทำอะไรเยอะ กลุ่มสาวออฟฟิศเอยอะไรเอยนะคะ ก็มาใช้ตัวนี้แทนมื้อเช้าหรือมื้อเย็นค่ะ ที่มื้อที่เราไม่อยากต้องการพลังงานเยอะ แต่ว่าเราอยากได้โปรตีนสูงๆ ต้องตัวนี้ค่ะฮุนดี้โปรตีนค่ะนะคะ ไปตัวที่ 6 แล้วนะคะ ตัวสุดท้ายของอาหารเสริมน้องใหม่ค่ะ น้องใหม่จริงๆ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ล่าสุดเพิ่งรับสินค้าไปเมื่อวันที่ 15 ธันวานะคะ ตัวนี้ชื่อ Magenta 26 นะคะ ตัว Magenta 26 เป็นพวกอาหารผิวนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลของภายในของคุณผู้หญิง แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ และมี Elderberry นะคะ ช่วยต้านโควิดนะคะ ตัวนี้มีสารสกัดที่ช่วยต้านโควิดนะคะ ทานวันละ1ซองค่ะ ทานง่ายนะคะ อาหารเสริมผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถัดมาเป็น เครื่องสำอางบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเครื่องสำอางค่ะ อาหารเสริมทั้งหมด 7 ตัวพูดครบนะคะ ขอบค่ะ เป็นกลุ่มของเครื่องสำอางบ้างนะคะ ตัวเครื่องสำอางวันนี้นิสาเอาตัวอย่างที่เปิดรับตัวแทน 299 ค่ะ มาให้ดู 5 รายการด้วยกันนะคะ คือจริงๆแล้วมันมี 7 รายการนะคะ แต่ 7 รายการเนี้ยตัวเซรั่มกับตัวลิปยังไม่มานะคะ ลิปกำลังมาไม่เกิน 2 วันนี้ แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะ เซรั่ม booster ผิวหน้า ตัวนี้สินค้าหมดนะคะ 2 ตัวนี้ วันนี้มาดู 5 ตัวก่อนค่ะ ตัวพี่ตัวแรกที่ขายดีมากนะคะ ต้องพูดแบบคู่นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ แป้งและครีมกันแดดนะคะ เราเรียกกันว่าคู่เทพนะคะ คือแป้งและครีมกันแดดฟอเรสนั่นเองนะคะ แป้งตัวนี้เป็นแป้งเนื้อละเอียดนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดของสารสกัดเราไปดูกัน ในห้องนะคะ ถ้าตัดสินใจว่าจะทำเป็นแป้งพับนะคะ เป็นแป้งพับอัดเนื้อแข็งนะคะ แล้วก็ครีมกันแดด SPF 50 ค่ะ PA บวกบวกค่ะ เป็นสารสกัดที่เป็นพืชออร์แกนิกนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลยที่พูดคู่กันเพราะเขาเป็นพืชออร์แกนิกทั้งคู่นะคะ พืชออร์แกนิกแล้วก็ได้รับรางวัลจากฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีโมเลกุลที่เล็กๆนะคะ ช่วยปรับผิวเป็นรองพื้นในตัว ถ้าคุณมีคู่นี้นะคะ การแต่งหน้าจะง่ายมากนะคะสำหรับแป้งและครีมกันแดดนะคะ ผ่านไป 2 ตัวก่อนนะคะ ตัวถัดมาตัวนี้เป็นลูกรักตัวใหม่ของแบรนด์เรานะคะ เป็นตัวออร่าครีมนะคะ Aura Whitening Cream ตัวนี้ช่วยเรื่องความชุ่มชื่นของผิวรอยฝ้ากระค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาจับต้องได้หลักร้อย ขายไม่ยากนะคะ ตัวนี้ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ไปค่ะ ครีมบำรุงผิวหน้าผ่านไปนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นครีมบำรุงผิวกายค่ะ ที่เรารับตัวแทนจำหน่ายนี่นะคะ ครีมบำรุงผิวกายของเรามีทั้งหมด 3 กลิ่นด้วยกันนะคะ กลิ่นแรกคือกลิ่นวาลีอองนะคะ กลิ่นชื่อกลิ่นจะอยู่ตรงนี้ กลิ่นที่ 2 คือกลิ่นบองค่ะ แล้วก็กลิ่นน้องใหม่ล่าสุดหลอดสีชมพูคือกลิ่นมา ดูเซอร์นะคะ ทั้งหมดนี้ 3 กลิ่นนี้ที่นิสาถืออยู่คือโลชั่นนะคะ ทุกคนโลชั่นบำรุงผิว แล้วก็เป็นน้ำหอมหอมเหมือนน้ำหอม counter brand นะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ หอมทนทั้งวันเลยค่ะ โอเค ไปที่โลชั่นเสร็จนะคะ หลังจากที่โลชั่นเสร็จเราไปครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำก็มี 3 ตัว 3 กลิ่นด้วยกันนะคะ ครีมอาบน้ำให้เห็นกันอย่างชัดเจนนะคะ ครีมอาบน้ำมี 3 กลิ่น เป็นกลิ่นของฟูเซียนนะคะซูเครสนะคะ แล้วก็มิราเคิลนะคะมิราเคิล ดูเซอร์นั่นแหละค่ะดูเซอร์แต่เป็นกลิ่นเหมือน counter brand เลยค่ะ แต่ในราคา 390 นะคะ เราก็รับตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะ นี่เป็นครีมอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะสับสนขวดแบบนี้คือครีมอาบน้ำถ้าเป็นหลอดคือโลชั่นบำรุงผิวนะคะ นี่คือสินค้าทั้ง 12 ตัวนะคะ วันนี้มาพูดให้ฟัง แล้วก็อีก 2 ตัวคือเซรั่มของมันหมดนะคะ ดังนั้นจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ เซรั่มแล้วก็ลิปสติกเดี๋ยวค่อยติดตามนะคะ ลิปสติกเป็นสินค้าใหม่ของปี 64 ค่ะล็อตใหม่กำลังเดินทางมาที่ตัวแทนทั่วประเทศนะคะ ดังนั้นจะยังไม่ได้มีให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณนะคะ ใครที่ชอบแล้วก็ลองตัดสินใจนะคะ เราทำงานประจำไปด้วย แล้วก็สามารถที่จะทำออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยได้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษานะคะ รับรองว่าไม่ยากเลยค่ะ วิธีการทำขั้นตอนการโพสต์การทำรูปนะคะ เรามีสอนทุกอย่างเลยค่ะในห้องเรียนนะคะ ไม่ใช่ขายตรง ไม่ใช่แบบ นับแต้มแล้วก็กินหัวคิวหรืออะไรแบบนี้จะไม่มีแบบนั้นนะคะ ตัวนี้ก็คือซื้อมาขายไปมีราคาตัวแทนเรียบร้อยนะคะ ใครที่ยังไม่มั่นใจก็อาจจะซื้อไปลองได้ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ